ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำ ลายกล้องอยู่ดูทำนาแล้วป้าลุงเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง ตกแต่หาโมงเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะจนฮอดแปดโมงเช้าเกือบเก้าโมงยังบ่หยุดอยู่นี่ มึงในว่าน้ำไหลอะวะนี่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 พี่พี่พี่ นี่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  นี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้
ไปถึงแล้ว ถึงต้องเด้อ ต้องพวงเด้อ โอ้
มันคือใดลงนั่นนั่นเนาะว่า
ได้ลงเนี่ย
ทั้งเทิงที่บ่ได้เป็นไหลสอดหูอยู่ลุม ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกแต่หาโมงเช้าพี่น้อง
ต้อง ต้อง ต้อง
ตก ทูจ้ากันเนาะ
โอ้
โอ้ พี่มาส่องมึงทั้งนี้อันนี้พี่พี่น้ำลายนี่ป้าเขาเจ้าเก็บม่วงบ่ลูกหรือเก็บจิรอน เก็บจิรอบ่
แบบบุ้ย
ไอ้
ตายแล้ว
ใครถ้าว่ามันตกผ้าบ่ลมบ่เหลื่อมพี่น้องเอ้ยตก ตกแสดแสด ตกแบบว่าแสดแสดปกติเนาะใครแต่ว่า ผ้าบ่เหลื่อมบ่ลัง
ถ้าเหลื่อมไป
ช่วงตีห้าตกแห้งพี่น้องเนาะ
เหลื่อมไปเลย
อีกหน่อยหาเก็บจิรอล่ะ น้ำท่วมกล้วยจิดอแล้วเนาะวัดเนาะ น้ำท่วมแล้ว ฝนตกแห้งได้ป้าลุงเอ้ยจ้ะ ป้าลุงหน้าตู้ก็ท่วมคือกันได้ลูกเอ้ย นักบอกกันจ้อง
เอ๊ะเอ๊ะมาก่อน
แม่นบ่เอ็ม บ่แม่นบ่
แม่น
บ่แม่น ไอ้หาเก็บจิรอ
เอ็มเอ็ม
เก็บจิรอ
มาก็จะ แก้บุ้ย
ฝนตกเก็บจิรอ โอ้โอ้ลูกอะเห็ดสั้นกว่านะ
โอ้
มาแรกก็แล่นลงเนาะ <laughs> ตูนไปเลย ตูนไปดินน้ำ มากระเจ้าไปให้ไปหน้าพี่น้องพวก พวก เจ็ดกิโลแล้วนี่เพื่อไปหอดหน้ากัน เต็มแน่นี่ เต็มของแน่มาว่า
ไม่ไม่ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเพิ่นไปหน้าเพิ่นเนี่ยลูก
งานเดิน
เออเพิ่นไปหน้า
นะ
เพิ่นไปหน้า
ก้มบ่อยลูก ก็ก้มลูก
ฤดูทำนาแล้วปลาลุงเอ้ยบ้านเนาะบ้านก้าบ้านมุ่งแล้วน้ำลายแล้วนี่
นั่นไง
บ้านก้าแล้วป้าลุงเอ้ยจ้ะ ประตูบ้านก้าจักมื้อนี่วะ
ทำไมกัน
ฮะ
นั่นต้องก่อน
มึงแน่ปุยแข่งผลยังนะห้องมันอยู่ฮะ
เออ
ฮะฮะอ๋อต้องคิดกุมบุ่มนะ มามามาจ้ะ
มามา
ห่าวฝนตกปะลูก
จับเออจับเออดะ เออจับคนน่ะ
เออตกตั้งแต่ห้าโมงเช้าปะลุงเอ้ย
อ้
รู้สึกว่าตกแห้งอ่ะจ่าจากลงมา
คุยยังนะ คุยคุยกัน ยังมาแล้ว
หืม
ยังดาวโอแล้ว เอโอ ฟังโอไป
อืม
ไป
ไปใช้ลูก
ไปโอไป
เออ
โอ ตู้ไปแล้ว
ตู้ไปแล้ว
ตู้ไปนู่นแล้ว
ไปหน้าแล้วไปบ้านก้าแล้ว โอ้ตกไอ้ลูกกระจองตกนะฮะ เอาเอาเอา เอาบ่แม่นมีตู้เฮา มีตู้เฮามาบ่ได้ฝนตกห้ามทางมีตู้เฮานะอันนี้เพิ่นไปหน้าเพิ่นนะนี่นะ บ่แม่นมีตู้เฮาลูกเอ้ย มีตู้เฮาน่ะอยู่หน้าพุ่นจะว่าหวานก้าจากตัว เดี๋ยวโทรเดี๋ยวจังโทรถามตู้เนาะ ไปบ่ได้แล้วฝนตกไปเลย ทางเปื้อนนะนี่ เห็ดปวกเห็ดละโงกสิออกแล้วบัดนี้ฝนตกห้ำไหนเนาะลุงเนาะ เห็ดสิออกแล้วบัดนี้ ตกกระดูกตกเลย อ่างัวมึงเนี่ยงัวแคมขุนเลยว่ะมะนาวบ่ ผูแล้วเก็บม่วงแล้วจนชุกเชลอพุ่นเนาะ เชลอ ในเฮือนก็มีแต่ปีกแมงเม่าพี่น้องเอ้ย ป้าบริเซาพอดีเนาะลูกเนาะ ตกดินอีกแล้วเนาะลูกเนาะ เอาเกิบนะลูกใส่จับเจียเนี่ย เอาลูกมา น่ะเอาปุ๋ยมาล่ะ ปุ๋ยมา ฮะหันป้าเต้าหูมันห่าวมันอยากดินน้ำ มะนาวบ่ โอ้มะนาวบ่ ไอ้ตูนอันนี้ไอ้ตูน โอ้ ผู้มึงเนี่ยผู้น่ะเฮือนเฮากับมึงเนี่ย มีแต่ปีกแมงเม่า ตกบัดทิพี่น้องเลยเนาะอ้าน้ำ โดนข้างในข้างหน้า น้ำจะโดนข้างหน้าอ้าลงพี่น้องเลยผมเนาะ ข้างหน้าเราขาดเลย อีหยังลูกอีหยังอีหยังอีหยัง เฮ้อเฮ้อใส่ใส่ใส่ อันไหนลูก ใส่นกบ่ นกบ่ลูกบ่ นกบ่ ฮะ บ่นะกระปูวะงงเงงงงเงง ปูลายฮะ
บัว บัว น้ำ บัวน้ำ
เออเวลาลาบลาบหาหัวเพื่อ น้ำลายวะลูก มีกระปูนะกระปูลายครับ งงเงงงงเงง น้ำท่วมหวน อ๋อเป็ดอ่ะเป็ดอ่ะ เป็ดมาดินน้ำบ้าฮู้ฮู้ฮู้ เห็นไหมล่ะ เฮ็ดสิมาอาบน้ำนั่นปี๊บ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  ปี๊บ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  ห้องมันอยู่วัดห้องมันไหนวะ วาดผู้ฮ่าฮ่ามันดีดน้ำผู้ ปี๊บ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  ปี๊บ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  ไหนลูก เฮ้ย นก นกอยากดีดน้ำเพราะนกเน่มันเป็ดมันจะขึ้นมานะคะ หน้าประตูเฮากับเป็ดอาบน้ำแล้ว น้ำ เออมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะนะมันมาแล้วมันมาแล้วฮะมันหาเก็บกิโลแล้วนะ เออหาถามมันโยนมีกระปูลายบ่เป็ดจ้ะ อืม ปิ๊บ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  มาแล้วเผื่อเผื่อ มันหากิน แมงไม้ หืม หืม
มามา
เออ เออ
มา
อืม
มามา
ไปเมื่อกินข้าวปะ อ่ะลุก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 ไม่ล้มนะไม่ล้มนะไม่ล้มนะฮะน้องเลยไม่ไม่ล้มนะฮะ วาสนา เบิ่งแม่สิไปไล่เป็ดนี่เบิ่งมันสิข่าวสวนนะเบิ่ง
เป็นต่อเลยดอน
โอ้ อ๋อน้ำบกไวดิพี่น้องเนี่ย เมื่อกี้ดิอ๋อขนาดมันขาดเนาะมันเลยมันเลยบกไว หล่นลงจากจากพี่น้องนะ ผู้ น้ำทางอันนี้ก็แตกอีกเลย อืม ต้องเอา ปูนมาเทใส่อีกแล้วนี่
มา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 โอ้มา
แม่อุ้มลูกแน่เบาซี่ละว่านี่ละเอ๊ะเน่เน่เน่ เบาหน่อยไหม เอาเห็บยังเหมือนนั่น แม่อุ้มลูกแน่สิดอกเบาหน่อยไหม เบาไหมสิอุ้มนี่ เบาหน่อยแม่ ไปไปไปมาสิอุ้ม ไปลงมา ไปไปเมื่อเฮือนนะไป แซ่บบ่ลูก
ปังบัง
ป่าวางแล้ว
ไป
เอาข้าวอยู่อ่ะใช่ไหมแม่ คือบอกเอาอ่ะ กินละจ้ะกินกิน แซ่บบ่ลูก หืม เอาบ่ข้าวเนี่ย ฮะ เอาบ่ข้าวเนี่ย ให้บ่อยากข้าวฮะ บ่กินน่ะ อืม ฮัลโหล อ่ะคือคายนั่นนั่น คือเห็ดนั่นนี่อ่ะนี่นะ ลูกคือเห็ดเปื้อนแท้ บ่เห็ดนั่นนั่นนะลูกฉันบ่อยากก็บ่ต้องกิน กินดูน่ะกิน โอ้ผลก็บ่เศร้าจักเทื่อ ขอบใจ เห็นยังลูกอ่ะบินบ่น่ะ ใช่ว่าเห็ดเปื้อนลูกเอ้ย เต่าง่ายบ่อน ซองบางน้ำพี่น้องฝนตก น้ำไหลบ่
ทำไร
น้ำไหล
ทำไรบุญ
ฝนตกเด้น้ำก็ไหลอะลูก น้ำไหลแห้งบ่
แดง
อิ่มนะว่าลูกกินข้าวนะ บาสนา อิ่มนะ
เอ็ม
อิ่มแล้ว
เด็
เฮ้ย
นี่อิมบอก
เฮ้ยเชิญลูกล่ะ
เอ็ม
อิ่มนะบ่อิ่มก็อิ่มอิ่มนะก็อิ่มลูกเอ้ย
มันบอ
เออเออดินโนดดินโนดเบิ่งแม่ ป้าทางนี้อะพี่น้องน้ำเกือบเต็มหนองเนาะ <coughs> น้ำเกือบเต็มหนองซะ เอายังลูกยังน่ะล่มบ่ ยังไม่ได้เสร็จ อาบน้ำให้เพิ่น โอ้ฝนตกลินเลย ฝนตกลิน ฝนตกใครเขาว่าฝนตกบ่ล่มบ่ยังเลยพี่น้องเลยเนาะ เอายังด้วย เบิ่งแม่จะเอาให้ แมงคือเบื่อใหญ่บ่ แมงเบื่อ ไง ดิดปึ๊บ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  นี่ปื้มไปอ่านไหม ไป ป้าไปผูดป้าลูกไป ไปลิ่นอยู่ไป เบิ่งมือเด้อเฮือนเฮือนเฮือนหัวเด้เฮือนล่มเมื่อกี้นี่ เบิ่งมือได้ ไว้เสียหายไว้เสียหาย โอเคสำหรับพี่น้องและป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลยที่เขามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ตกพี่น้องเลยเนาะ